ต่อไปเป็นการสาธิตการนวด แขนนะครับในขั้นพื้นฐาน อันดับแรกเราจะจัดแขนลูกค้าให้ตั้งฉากเสมอกับหัวไหล่นะครับใช้ มืออีกข้างหนึ่งแตะที่ข้อมือ จากนั้นวอร์มนะครับ วอร์มขึ้นวอร์มลง สองรอบจากนั้นเปิดประตูลม นะครับใต้แขน ชิด ใต้รักแร้กดตรงกลาง ระหว่างแขนท่อนบนนับหนึ่งในใจถึงสิบห้าวิ จากนั้นค่อยๆปล่อยนะครับ วอร์มคลายอีกรอบหนึ่ง ต่อมา ใช้มือ เกี่ยวยกหัวไหล่นะครับ ยกขึ้นสองครั้ง จากนั้นวอร์มคลาย ต่อมาเราจะกดแนวเส้นนะครับแขนด้านในจะมีอยู่สองเส้นแนวนิ้วกลางนะครับเส้นที่หนึ่งแนวนิ้วก้อยเส้นที่สอง เราจะนวดแนวเส้นแนวนิ้วกลางก่อน นวดไล่ลงแล้วก็ไล่ขึ้นนะครับ แนวนิ้วกลางใช้นิ้วโป้งคู่ลักษณะ หงายมือ ต่อมาเส้นที่สองแนวนิ้วก้อย นิ้วโป้งคู่ลักษณะคว่ำมือนะครับ ใช้นิ้วโป้งเป็นตัวนวด ไล่ไปตามเส้นแนวนิ้วก้อย จากนั้นวอร์มคลาย วอร์มคลายสามรอบนะครับจะไปจบที่ แขนล่าง จากนั้นปรับแขนเฉียงสี่สิบห้าองศา กด ที่เนินฝ่ามือนะครับ นับ หนึ่งถึงสิบในใจ ปล่อยจากนั้นกดที่กลางฝ่ามือ นับหนึ่งถึงสิบ วิในใจนะครับ จากนั้นพลิกแขน พลิกแขนเราจะนวดแนวเส้นด้านนอกนะครับ จัดแขนบนให้เฉียงแขนล่างจะขนานกับลำตัว อันดับแรกเราจะวอร์มคลายก่อนนะครับ แขนด้านนอกก็มีสองเส้น แนวนิ้วกลางกับแนวนิ้วก้อยนะครับ เส้นที่หนึ่งแนวนิ้วกลาง นิ้วโป้งคู่นะครับ ลักษณะ หงายมือ แขนด้านล่างกดลงตรงๆนะครับ ตรงกลาง กดถึงข้อมือไล่ขึ้น ต่อมาเส้นที่สองนะครับใช้นิ้วโป้งเหมือนกัน ลักษณะคว่ำมือนะครับ แนวนิ้วก้อย เส้นแนวนิ้วก้อย กดไล่ขึ้นไล่ลง สองรอบ จากนั้นวอร์มคลายครับ วอร์มคลายขึ้นลงสามรอบ จากนั้นตั้ง ศอกนะครับ เราจะรีด ฝ่ามือนะครับ รีดฝ่ามือก่อนสามรอบนะครับใช้นิ้วโป้งเราเป็นตัวรีด รีดลักษณะไล่ขึ้นนะครับ ให้ครบทุก นิ้ว ต่อมารีดที่นิ้วมือนะครับ ใช้นิ้วโป้งลักษณะรีดกดรีด ให้เลือดลมมันวิ่งมาที่ปลายนิ้วมือ ต่อมาผสานฝ่ามือเราจะหมุนข้อมือนะครับ ซ้ายห้ารอบขวาห้ารอบ มืออีกข้างคือเราจะกำลักษณะ ใต้ข้อมือนะครับ เพื่อให้การหมุนสะดวก ใช้นิ้วโป้งกด กลางฝ่ามือ กดระหว่างร่องง่ามนิ้วมือแต่ละร่องนะครับ จากนั้นเฉียงข้อมือเฉียงมือนะครับ ประสานดึงยืดนะครับ ยืดสองรอบนะครับสามรอบ จากนั้น ศอกกดกลางฝ่ามือนะครับ มืออีกข้างเราจะรองที่หลังมือ กำปั้นทุบหนึ่งครั้ง พลิกศอกนะครับ แนบหู ดันยืดคลายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนวด แนวเส้น แขนท่อนบนนะครับ สามรอบ สลับมือนะครับกำบีบนวด แขนท่อนล่างนะครับ ด้านนอก ทุบด้านข้างสองครั้งนะครับพลิกแขนนะครับ คลึงหลังมือนะครับ คลึงหลังมือให้ทั่ว ฉีกหลังมือนะครับ ฉีกหลังมือ นวดง่ามนิ้วโป้งนะครับ ลักษณะบีบ นวดคลายนิ้วนะครับ นวดลักษณะเหมือนถอดแหวน พอมาถึงที่ปลายนิ้ว ดึงให้เกิดเสียงดังนะครับ ไล่มาให้ครบทุกนิ้วเลยนะครับ ก็วางไว้ที่หน้าท้องครับเสร็จในส่วนของแขนนะครับเราก็ไปทำแขนอีกข้างหนึ่งนะครับ